เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของตุ๊กตาที่เส้นผมสามารถยาวได้เองราวกับมนุษย์บ้างหรือไม่ครับ วันนี้ MrToohPresents จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับโอคิคุ ตุ๊กตาผีสิงแห่ง Hokkaido ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอในด้านมุมมองตำนานความเชื่อและวิทยาศาสตร์ เรามาฟังและวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยนะครับ ในด้านของตำนานและความเชื่อ โอคิคุเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงในชุดกิโมโนตามสไตล์ตุ๊กตาญี่ปุ่นในยุคโบราณนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าอิชิมารุนินเกียว โดยเอคิจิซูซูกิ เด็กชายวัย สิบเจ็ด ปีจาก Hokkaido นะครับ ได้ซื้อมันเพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องสาววัย สาม ขวบของเขา นามว่าคิคุโกะ ซึ่งคิคุโกะเนี่ย เธอรักตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก และเธอมักจะพามันไปด้วยทุกที่ แม้กระทั่งตอนนอน ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงทำให้คิคุโกะและตุ๊กตามีความผูกพันกันจนเรียกได้ว่ามีเธอที่ไหนต้องมีตุ๊กตาที่นั่น จนกระทั่งในวันหนึ่งนะครับ เด็กสาวตัวน้อยได้ป่วยเป็นไข้และเสียชีวิตลง นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อันน่าขนลุกนี้ขึ้นครับ เมื่อครอบครัวของเด็กหญิงได้เก็บตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ในศาลเจ้าเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองอิวามิซาวะ เพื่อรำลึกถึงเธอและตั้งชื่อมันว่าโอคิคุ พวกเขามักจะมาสวดมนต์อธิษฐานถึงเด็กสาวกับตุ๊กตาตัวนี้อยู่เสมอ จนวันหนึ่งได้เกิดสิ่งผิดปกติบางอย่างขึ้นกับตุ๊กตาตัวนั้น เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นทรงผมของมันนะครับ กลายเป็นทรงโอกัปปะ หรือถ้าให้เพื่อนๆนึกภาพนะครับ ก็คือทรงผมบ๊อบที่ตัดหน้าม้าตรง และนอกจากนั้นผมของมันยังยาวขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ นั่นทำให้ครอบครัวของเด็กสาวเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้กำลังมีชีวิต และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ นั่นก็คือลูกสาวของพวกเขาคิคุโกะนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ครอบครัวของคิคุโกะได้ย้ายออกไปจาก Hokkaido และตัดสินใจที่จะไม่นำตุ๊กตาไปด้วย พวกเขาเห็นตรงกันว่าจะเป็นการดีกว่า ถ้าให้ตุ๊กตาอยู่บนเกาะแห่งนี้ และมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับวัดเมนเนนจิ ดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตุ๊กตาโอคิคุก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดเล็กๆแห่งนี้ เมื่อเสียงล่ำลือของตุ๊กตาผีสิงตัวนี้เริ่มแพร่กระจายออกไป ก็มีผู้คนมากมายต้องการเดินทางมาเห็นตุ๊กตาตัวนี้ด้วยตาของตัวเอง ทุกวันนี้มีเสียงร่ำลือกันว่า โอคิคุผมยาวสลวยถึงเข่า และในทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี พระที่วัดจะทำพิธีสะกดวิญญาณและตัดผมโอคิคุให้สั้นเท่าเดิม จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะน่าขนลุกเหมือนกันนะครับ เมื่อคุณต้องไปตัดผมของตุ๊กตา แต่ว่าพระรูปหนึ่งเริ่มตัดผมของตุ๊กตาหลังจากที่โอคิคุมาเข้าฝันเพื่อขอให้เขาทำ แต่ก็ไม่มีใครนะครับที่จะสามารถอธิบายได้เลยว่าทำไมตุ๊กตาถึงมีเส้นผมที่ยาวขึ้นเองได้ มีผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ระบุว่าผมของโอคิคุคือผมของเด็กจริงๆ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่ามันยาวขึ้นมาเองได้อย่างไร และยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีคำกล่าวอ้างที่บอกว่าหากคุณเข้าใกล้มากพอและมองเข้าไปในปากที่เผยอขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ก็จะทำให้เห็นฟันที่กำลังเติบโตของมันอีกด้วย ต่อไปนะครับเรามาลองดูในมุมของทางด้านวิทยาศาสตร์บ้าง แอดได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเส้นผม โดยปกติเส้นผมจะยาวขึ้นวันละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร หรือถ้าเฉลี่ยแล้วก็จะตกปีละ หก นิ้ว และจะมีการงอกขึ้นใหม่เสมอ โดยเส้นผมจะยาวได้ก็มีปัจจัยมาจากอาหารของเส้นผมจำพวกวิตามิน บี หก บี สิบสอง และกรดโฟลิก ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผมโดยตรง โดยสารอาหารเหล่านี้นะครับก็มักจะมากับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเอง แล้วทำไมเส้นผมของโอคิคุจึงยาวออกมาเองได้ หรือจะเป็นไปได้ว่าโอคิคุเป็นตุ๊กตาที่มีอายุเก่าแก่ จึงอาจจะทำให้ปลายของเส้นผมที่ยัดเอาไว้ด้านใน มีการเสื่อมและหลุดออกมา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นผมยาวออกมาเรื่อยๆ และถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมทางวัดเมนเนนจิ ถึงต้องมีพิธีสะกดวิญญาณและคอยตัดผมของโอคิคุให้สั้นตามเดิมในทุกๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกๆปีด้วยล่ะครับ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกคู่ขนานที่ความเชื่อจิตวิญญาณและความศรัทธายังคงฝังลึกในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ถึงวิทยาศาสตร์จะสามารถไขปริศนาต่างๆบนโลกใบนี้ได้มากมายเพียงใด แต่ก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้เช่นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเส้นผมที่ยาวออกมาของตุ๊กตาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโอคิคุ ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ MrTooh Presents